ไม่ต้องตกใจนะบุญมี ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งลงไป
ขึ้นขึ้นมาข้างบนครับ
เทวดามาหา
บุญมี ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวไปอยู่โรงงานน้ำพริก
หน้ามาเลย
เออ
ล่าเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้แล้ว
เจ็บขานี่นะกับขาขานี่เนี่ย ก็สีบ่โดนดอกกันแล้วรักษาเอาใจใส่ดีบ่นั่นดอก
ไอ้อยู่เด้อล่ะ
ได้ ดีใจคิด
โอ้ได้ยินเสียงไงความ
นะปอนอันนั้นบปอนนั้นในอยู่พรุ่งนี้เนาะ
ถ่ายอยู่มึงนี้นี่
เออมาถ่ายพรุ่งนี้นะเขาค่อยมาถ่ายพวกนั้นนะ
นี่เทียน
เขากลางให้เรา
ขอแม่พระธรณีขอพระแม่กาลีขอพระศิวะขอพระแม่ลักษมีขอพระแม่สุรวดี ขอพระศิวะขอ องค์จงสั่นสะเทือน ขอให้ทุกอย่างราบรื่นด้วยดี ขอให้เขามีชีวิตรอดเทวดาทั้งหลาย ธรณี สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นพรหม ขอให้ได้รับรู้รับทราบ ลูกมีความตั้งใจ ลูกมีความตั้งใจโดยไม่ได้เสแสร้งใดๆทั้งสิ้น มีประสงค์ที่จะช่วยไถ่ชีวิตของเขาชีวิตเขาชีวิตลูกเข้ากัน
ตอนลงมานี่บ่หัวลงมาได้ยังไง
ขอพระแม่ธรณีจงอวยพร
ทีนี้คือหาแคทมา เอานอนออกก่อน
ลูกขอแล้วนะลูกขอแล้วนะอย่าได้มีอุปสรรคอะไรนะลูกขอแล้ว เอานี้ไปให้ปู่ ไม่ต้องตกใจนะบุญมี บุญมีเดี๋ยวไปชลบุรีด้วยกันลูกพักรักษาตัวซะ พักรักษาตัวให้หาย
รักษาตัวกันมา อะไรพี่หันมาฟังปะ
มีไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจนะปู่จะเรียกฝันให้ ไม่เป็นไรแล้ว
อันนี้ปู่ หาบุญมีพวกแค่นั้น ให้เด้อ
ที่เรามาทำดี
พวกขอให้
มัดที่รวมๆเลย
ใครยัง
ไม่มีเพศภัยอะไรแล้ว อยู่ไปจนสิ้นอายุขัยเลย
ไปก็เล่นไปส่งมีก็ได้ไปหา ไปมาจับเด้อบ่ต้องตกใจไปยังมาสัมภาษณ์กับบุญ บ่บ่บ่
นอนเลยลูกนอนเลยนอนเลยนอนเลย
แม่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 
นอนเลยลูกนอนเลยนะ บุญมี เดี๋ยวไปบ้านนะพี่โบคอยอยู่ลูก
ฟังเด้อ
พี่โบคอยอยู่ เดี๋ยวไปบ้านลูกนะ เดี๋ยวไปบ้าน เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันลูก เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันลูกนะ เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกัน ได้ยินไหม
เดี๋ยวละเด้อ
เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันลูก เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกัน
มีคนช่วยชีวิตอีลาแล้วล่ะอีลาป้อไทยแล้ว มีบุญบุญดี
นี่ข้างนี้เออหันมาข้างนี้ หันมา หันมากล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้วบอบอบอกล้วยกล้วยอ่าไม่เป็นไรเขาเขาเขากินได้ทั้งเปลือก
ไอ้
อืม
กินกล้วยลูกกินกล้วย
จนถึงเมื่อไรออกมามันทำชีวิตใจ ยาสูบเรากับจำนะ
ก็เริ่มจากวันนั้นที่เห็นนะ วันนั้นที่เห็น พอเห็นก็รีบ ก็ไม่รู้จะติดต่อได้ยังไง เพราะว่าก็ไม่ไม่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักว่า เอ่อ ว่าเหตุเหตุน่ะรู้แหละว่าเกิดที่สาทรแต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดต่อกับใคร เบอร์โทรก็ไม่มีก็นึกได้ นึกได้ถึงผู้กองสิริชัยก็รีบไปหาโทรศัพท์ ไปฟ้าโทรศัพท์มาแล้วก็รีบโทรหาเขา ให้เขามาติดต่อดูซิเป็นยังไง บอกเขามาว่าฉันเอาเอง ฉันขอไถ่ชีวิตตัวนี้เอง จนเมื่อวานเนี่ยทั้งคณะที่เขาดูแลที่รับผิดชอบทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนัน เอ่อทั้งอ่าอ่าในเหรียญแล้วก็ทั้งอาจารย์พิสมัยพร้อมกับหลายๆคนน่ะทั้งเจ้าของเขาด้วย ไปเพื่อ ให้ให้ให้คำตอบที่ชัดเจนว่า เอ่อจะยกให้ป้า เออนั่นแหละ ป้าก็เลยมั่นใจว่าได้ ก็เลยวันเนี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าว่าได้แน่นอนน่ะ ป้าก็เลยว่าเดี๋ยวมาทำมาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมาขอต่อเทวดาที่นี่ อ่าตรงที่เขาอยู่นี่แล้วก็ เอ่อ มาขอ มาขอแหละ ขอแม่พระธรณีแหละ จ้ะ ให้ทุกอย่าง เอ่อมันราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคอะไร แล้วก็ขอให้เขาปลอดภัยเนี่ยเขาเจ็บอยู่นะ
ครับ แล้วหลังจากนี้จะเอาไปยังไงบ้างครับ
ก็จะเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านแหละ เอาไปเลี้ยงไว้ เพราะว่ามันก็พอมีอาณาจักรอาณาบริเวณเขาเลี้ยงไว้จนกว่าเขาจะสิ้นอายุขัยอ่ะ ก็ไม่ให้ใครหรอก
รู้สึกกับ เขายังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงอ่ะ รู้สึกว่าเขาก็ชีวิตหนึ่งป้าก็ชีวิตหนึ่งอ่ะ
ไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจมากจ้ะ ที่สาวบ้านอ่ะบ้านสาครอ่ะ ที่มาช่วยอ่ะก็ดีใจมาก จ้า
แล้วตอนนี้หลังจากนี้เจ้าควายบุญมีเนี่ยจะไม่อยู่กับเราแล้ว
จ้าไม่ได้อยู่แล้วอยู่กับ เจ้านายใจดีจ้า
ครับ อืมจะคิดถึง
มาช่วย
คิดคิดถึงไหมรู้สึก
คิดถึงจ้า
ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่มีคุณป้านะครับ คุณป้าบังออน เพื่อนก็เคยมาทำบุญนะครับทำบุญที่วัดของพวกผมเนี่ยอยู่ตลอดนะครับ สร้างวัดช่วยนะครับ ก็ดีใจถือว่าเป็นบุญนะครับ เป็นบุญที่ ได้สร้างร่วมกันนะครับ กับพี่น้องชาวบ้าน สาทรของเราครับ
อืม
ครับครับ อันนี้ก็ขอ ขอแก้ข่าวนะครับ เพราะว่าวันนั้น เออเราไม่มีการลงไม้ลงมือเลยครับ ไม่มีการฮุบหัวนะครับ เพราะว่าผมถามคนที่เพิ่นซื้อไปแล้วนะครับ ไม่มีการฮุบหัว แต่ว่า สัญชาตญาณนะครับของของสัตว์เนาะ แกกลัวแกเลย ดิ้นรนอ่ะ ดิ้นครับ วิ่งหนีนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
บุญมีเอ้ยบุญมีอย่าตกใจนะลูก อย่าตกใจนะ
มีน้ำโยมีน้ำโย